คำเตือน วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของซีรีส์ The Witcher Season 2 และ Animation Nightmare of the Wolf มีภาพที่สื่อถึงการทำร้ายตัวเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รอคอยกันมา 2 ปีเต็มกับการสานต่อเรื่องราวมหากาพย์ The Witcher ในเวอร์ชันซีรีส์ ในที่สุด Netflix ก็พาเรากลับไปผจญภัยพร้อมกับเกรอลท์แห่งริเวียอีกครั้ง แม้ทุนสร้างจะมากกว่าซีซั่นแรก แต่กองถ่ายก็ต้องเจอกับอุปสรรคและข้อจำกัดมากมายอันเนื่องมาจากการระบาดของโควิด และนักแสดงนำอย่าง henry cavill ก็ยังได้รับบาดเจ็บในช่วงโค้งสุดท้ายของการถ่ายทำ เรียกว่าลุ้นกันจนเหนื่อยเลยละค่ะ แต่สุดท้ายซีซั่น 2 ก็เสร็จสมบูรณ์อย่างที่เราได้รับชมกันไปแล้ว ก่อนจะรีวิวก็คงต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าอาอีอ่านนิยายและเล่นเกมมาแล้วนะคะ ซึ่งมันมีผลต่อมุมมองในการดูซีรีส์มากพอสมควร และส่วนตัวก็ค่อนข้างซีเรียสกับรายละเอียดและความสมเหตุสมผล ส่วนเกณฑ์การให้คะแนนจะแบ่งออกเป็น 3 ด้าน คือด้าน production ด้านเนื้อเรื่อง และด้านการแสดง และเอาคะแนนแต่ละด้านมารวมกันแล้วหารเฉลี่ยเป็นคะแนนสุดท้ายอีกทีค่ะ งานภาพของซีซั่นนี้พัฒนาขึ้นจากซีซั่นแรกอย่างเห็นได้ชัด เมื่อรวมกับ Visual Effect และฉากที่ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆในกองถ่ายทำให้เราได้เห็นทิวทัศน์ของเมืองต่างๆที่ดูอลังการและสมจริงโดยไม่ต้องใช้ความมืดช่วยอำพรางแบบซีซั่นแรก โดยเฉพาะป้อมปราการแคมอเรนที่เป็นหัวใจของซีซั่นนี้ ที่ดูจากภายนอกจะเห็นความใหญ่โต ความเก่าแก่ทรุดโทรมและดูเงียบเหงา แต่ภายในก็ยังมีบรรยากาศที่อบอุ่นและอบอวลไปด้วยความทรงจำ แต่ในขณะที่แคมอเรนถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน ฉากในกำแพงเมืองซินทรากลับดูไม่เป็นธรรมชาติอย่างแรง เนื่องจากซีซั่นนี้ทีมงานไม่สามารถกลับไปถ่ายทำที่ฟอร์ตมโนสตอร์ได้เพราะติดปัญหาโควิด ก็เลยต้องสร้างเลียนแบบขึ้นมาแทน แต่จะว่าไปไอก็เห็นฉากนี้แค่ฉากเดียวจริงๆค่ะที่เป็นจุดบกพร่องอย่างชัดเจน นอกนั้นคือผ่านฉลุยตามมาตรฐาน Netflix ค่ะ นอกจากเรื่องฉากแล้วงาน Visual Effect ในการสร้างมอนสเตอร์และเนรมิตเวทมนต์ต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีทีเดียว มอนสเตอร์ดูมีปฏิสัมพันธ์กับฉากจริงและดูไม่ลอยแม้ในฉากที่ใช้แสงธรรมชาติ แต่ตัวที่เคลื่อนไหวเยอะหรือเคลื่อนไหวเร็วเนี่ยก็มีการใช้ motion blur ช่วยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนฉากที่มีรายละเอียดสูงอย่างใบหน้าของนิเปเลนที่ใช้เทคนิค motion capture หรือฉากการดีดนิ้วเสกไฟของเรียนส์ก็ต้องบอกว่าหาที่ติไม่ได้เลยล่ะค่ะ ส่วนงานด้าน costume และการแต่งหน้าก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเกราะหนังของพวกวิชเชอร์ที่ดูแล้วเชื่อว่าพวกเขาทำมันขึ้นมาเองเพื่อใช้งานจริงๆ หรือเครื่องแต่งกายของพวกเอลฟ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขา และยังสามารถสะท้อนวัฒนธรรมที่แตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์ได้อีกด้วย แต่ที่อาอีชอบมากที่สุดในซีซั่นนี้ก็คือวิกผมที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นอย่างชัดเจน และการแต่งหน้าเอฟเฟกต์บาดแผลต่างๆที่ลงรายละเอียดได้สมจริงมาก จะติอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องคอนแทคเลนส์ของตัวละครหลักที่บางฉากมันก็ขัดตาพอสมควร อย่างตาสีม่วงของเยนนิเฟอร์ใน episode ที่ 2 นี่คือเห็นชัดมากว่าบางฉากมันจะเป็นสีม่วงใสและดูเป็นธรรมชาติ แต่บางฉากกลับเป็นสีม่วงขุ่นๆทึบๆ ส่วนคอนแทคเลนส์ของแกรอลในฉากนี้คือเลื่อนไปจากตำแหน่งจนดูเหมือนกับว่าเขาตาเหล่หน่อยๆ เวลา close up ใบหน้านักแสดงมันก็ทำให้รู้สึกสะดุดอยู่บ้างเหมือนกัน องค์ประกอบสุดท้ายที่จะขอพูดถึงในส่วน production ก็คือเสียงและดนตรีประกอบค่ะ เสียงเอฟเฟกต์ออกแบบมาได้ดีทั้งเสียง monster และเสียงจากการใช้เวทมนต์ แต่รู้สึกว่าเสียงกรี๊ดของซิรีใน episode ที่ 8 จะดังไปหน่อย ใครที่ใส่หูฟังก็น่าจะมีสะดุ้งกันบ้าง ส่วนดนตรีประกอบในซีซั่นนี้มีการเปลี่ยนตัว composer จึงเปลี่ยนแนวไปเป็นการยืนพื้นด้วยดนตรีคลาสสิกที่ใช้เครื่องสายเป็นหลัก แล้วแทรกด้วยเมโลดี้แบบดนตรียุคกลาง หลาย ๆ เพลงในซีซั่นนี้เป็นการต่อยอดมาจากเพลงธีมของแกรอลในซีซั่นแรกที่ติดหูผู้ชมอยู่แล้ว โดยรวมมันให้ความรู้สึกที่เป็นสากลแบบหนังฮอลลีวูดมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับการขาดกลิ่นอายแบบสลาวิกในซีซั่นแรกไป ส่วนเพลงของยัสเกียในซีซั่นนี้ก็ไม่มีเพลงไหนที่ฟังและติดหูเท่ากับ Toss a Coin to Your Witcher ที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเพลง Burn Butcher Burn แต่มันก็ร้องตามได้ยากและไม่ใช่เพลงสนุกๆที่ชวนให้ร้องได้ทุกเวลาเหมือน Toss a Coin ส่วนตัวแล้วอาอีชอบตอนที่เขาร้องเพลง Whoreson Prison Blue ในห้องขังมากที่สุด แต่พอมาฟังเวอร์ชันที่มีดนตรีเนี่ยกลับไม่ประทับใจเหมือนตอนที่เขาร้องสดในซีรีส์แฮะ สรุปแล้วเรื่องดนตรีประกอบเนี่ยก็ต้องบอกว่าอะไรที่มันไม่ได้เสียก็อย่าไปซ่อมมันจะดีกว่าค่ะ ในส่วนของเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของการดัดแปลงจากนิยายต้นฉบับ เทคนิคการเล่าเรื่องหรือ character development ก็ตาม แต่ดูผ่านๆแบบไม่คิดอะไรมากมันก็สนุกอยู่อะค่ะ แต่ถ้าลงรายละเอียดเมื่อไหร่ก็จะพบว่ามันมีความย้อนแย้งและความไม่สมเหตุสมผลอยู่เต็มไปหมด ตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คือ ในขณะที่แกรอพยายามปกป้องซิรีจากอันตรายทุกอย่าง แต่เขากลับใช้ซิรีเป็นเหยื่อล่อเชอร์เนบอกซะเอง หรือแกรออาจจะถือคติที่ว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ใช้ลูกเป็นเหยื่อล่อ monster ตัวละครส่วนใหญ่ก็ถูกดัดแปลงจนสูญเสียเอกลักษณ์ไปจากนิยายต้นฉบับ เหล่าราชาแดนเหนือที่เป็นผู้ขับเคลื่อนเกมการเมือง กลายเป็นแค่ราชาหน้าโง่ที่เอาไว้ให้พวกจอมเวทกับพวกขุนนางปั่นหัวเท่านั้น จริงๆ แล้วทีมเขียนบทเนี่ยสามารถทำให้เรารู้สึกถึงความฉลาดรอบคอบ ความโหดเหี้ยมเด็ดขาด และอำนาจบารมีของเอเมียได้ โดยใช้ screen time แค่ 2 นาที แต่กลับไม่ทำแบบนั้นกับเหล่าราชาแดนเหนือบ้างเลย ถ้าจะนับกันจริงๆ แล้วเนี่ย ตัวละครสำคัญสำคัญที่ยังไม่สูญเสียแก่นของตัวเองไป ก็คงมีแค่ซิรี ยาสเกีย เอเมีย เรียนส์ แล้วก็ดิกสตรา ส่วนความสัมพันธ์ของตัวละครหลักอย่างซิรี แกรอลและเยนนิเฟอร์ในช่วงท้ายซีซั่น แม้แต่นักแสดงนำเองก็ยังมีท่าทางอึดอัดและออกปากว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยากและคงต้องรอดูกันต่อไปในซีซั่น 3 ใครอยากดู reaction ของเฮนรี่กับอัญญาอาอีจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ นอกจากเรื่องการดัดแปลงที่แทบจะทำให้ซีซั่นนี้กลายเป็น What If ของ The Witcher แล้ว การสร้างไคลแม็กซ์ก็ยังใช้พล็อตเดิมๆจากแอนิเมชัน Nightmare of the Wolf ทั้งเรื่องสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์และการเปิดประตูมิติให้สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์พวกนั้นมาโจมตีวิชเชอร์ที่แคร์มอร์เฮน และยังมีการยัดตัวละครใหม่อย่างโวเลตเมียมาเป็นตัวร้ายหลักของซีซั่น แล้วก็กักคำอธิบายเอาไว้เพื่อ tie-in มินิซีรีส์ The Witcher Blood Origin อันนี้มีหลักฐานจากทวีตของ showrunner เองเลยล่ะค่ะ ว่าในภาค spin-off จะมีเรื่องราวของโวเลตเมียด้วย มองในแง่ดีมันอาจจะเป็นความพยายามเชื่อมโยงเนื้อหาหลักเข้ากับภาค spin-off แต่ถ้ามองอีกมุมมันก็อาจจะเป็นเหตุผลด้านการตลาดที่แสดงถึงความไม่มั่นใจว่าผลงานใหม่ชิ้นนี้จะดีพอที่จะดึงดูดแฟนๆได้ด้วยตัวของมันเอง เอาจริงๆเนี่ยรอยรั่วต่างๆของเนื้อเรื่องในซีซั่นนี้มาจากการยัดพล็อตใหม่ลงไปแทบทั้งนั้น เพราะเนื้อเรื่องในส่วนที่ยังซื่อตรงต่อเนื้อหาในนิยายอย่าง episode แรกเนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากๆ หรือฉากที่เยนนิเฟอร์ไปช่วยยาสเกียแล้วฝากรอยแผลไฟไหม้ไว้บนหน้าของเรียนส์ซึ่งในนิยายเนี่ยเยนนิเฟอร์ยิงเวทใส่เรียนส์ที่กำลังหนีผ่านประตูมิติไป แต่ในซีรีส์เปลี่ยนให้เยนนิเฟอร์ที่ไม่มีเวทมนต์พ่นเหล้าผ่านไฟใส่หน้าเรียนส์แทน นี่คือตัวอย่างของการดัดแปลงที่ฉลาด มีการใช้วัตถุดิบดั้งเดิมจากนิยายแต่บิดรายละเอียดเพื่อสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนดู แต่สุดท้ายก็ยังสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์แบบเดียวกันได้ ส่วนเทคนิคการถ่ายทอดเรื่องราวในซีซั่นนี้ก็ยังเลือกที่จะเล่าเรื่องและป้อนข้อมูลให้กับผู้ชมผ่านบทสนทนาของตัวละครเป็นหลัก บางช่วงอาจจะดูแล้วหลับได้เลยสำหรับคนที่ไม่ชอบแนวนี้ การจะตามเก็บปมต่างๆ จึงต้องใช้สมาธิอย่างมากเพื่อไม่ให้หลุดจากบทสนทนา อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทำตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่ก็ยังไม่ยอมทำสักที ก็คือการใช้แผนที่ช่วยให้คนดูเข้าใจว่าอาณาจักรต่างๆ มันอยู่ตรงไหนของมหาทวีปกันบ้าง ผ่านมา2ซีซั่นแล้ว แต่ก็ยังโยนภาระให้คนดูต้องไปตามเก็บในเว็บ Official กันเอง หรือเหตุผลจริงๆ ที่ไม่ยอมใส่ map ในซีรีส์เนี่ยอาจเป็นเพราะว่ามันจะทำให้เห็นรอยแผลเรื่องการเดินทางแบบ Fast Travel ของตัวละครใน2 episode สุดท้ายได้ชัดขึ้นกันแน่ เพราะซีซั่นนี้เล่นขี่ม้าไปมาระหว่างแคมอร์เฮนกับซินทราเหมือนมาอยู่ใกล้กันประมาณกรุงเทพกับปริมณฑลอาอีรับได้นะคะ ถ้าจะตัดช่วงการเดินทางออกแล้วขึ้นตัวหนังสือมาเลยว่า 3 วันต่อมาหรือ 2 สัปดาห์ต่อมาอะไรก็ว่ากันไป แต่อันนี้มันเหมือนพวกเขาเดินทางจากซินทราไปถึงแคมอร์เฮนแค่ชั่วข้ามคืน พอพล็อตมันรีบ การเล่าเรื่องก็เลยต้องรีบตามไปด้วย ผลที่ออกมาก็คือดูสนุกแต่ไม่รู้สึกผูกพัน เพราะซีรีส์ยัดมาแต่บทพูดกับฉากแอคชั่นโดยไม่ให้เวลาคนดูได้ซึมซับกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครและบริบทที่เป็นอวัจนภาษาเลย ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่านักแสดงในซีซั่นนี้เล่นออกมาได้ถึงบทบาทกันแทบทุกคน โดยเฉพาะเฮนรี่ที่ต้องบอกว่าเป็น the แบกของโชว์นี้ เขาสามารถแสดงความรู้สึกของคนเป็นพ่อผ่านสีหน้าแววตาได้แบบไม่มีที่ติ ทุกครั้งที่แกรอมองซิรี เราจะสัมผัสได้ถึงความห่วงใยและรับรู้ได้ว่าเขาต้องการปกป้องเด็กคนนี้จริงๆ ทางด้านน้องเฟรยาที่รับบทซิรีก็มีโอกาสได้แสดงฝีมือมากขึ้น เนื่องจากซีซั่นนี้เธอมีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆเยอะมาก และยังมีโอกาสได้แสดงฉากผาดโผนด้วยตัวเองอีกด้วย ซึ่งความคล่องแคล่วที่ออกมาก็ค่อนข้างพอดีกับการเป็นมือใหม่ของซีรี ส่วนอัญญานั้นค่อนข้างน่าเสียดายที่ซีซั่นนี้บทของเยนนิเฟอร์ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เธอได้ปล่อยของเหมือนซีซั่นแรก แต่โดยรวมเธอก็ทำออกมาได้ดีเท่าที่บทจะเอื้ออำนวยให้แล้วล่ะค่ะ ทางด้านตัวละครสมทบ โจอีเบตี้ยังรักษามาตรฐานความยียวนของยัสเกียไว้ได้อย่างคงเส้นคงวา เพิ่มเติมคืออารมณ์ศิลปินที่มาเต็มทุกครั้งที่เขาเปิดปากร้องเพลง ส่วนขเหียของเอมอนฟาเรนนั้นค่อนข้างล้นไปหน่อยในบางซีน แต่รุ่นใหญ่อย่างไมแอนนาเบอริงผู้รับบททิสยา และลาสมิเคเซนในบทสเตรกบอลนั้น ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ฉากดราม่าเชือดเฉือนในพาราดอนจอมเวทมีความเข้มข้น ตึงเครียด และพร้อมที่จะแตกหักกันได้ทุกเมื่อ สำหรับนักแสดงหน้าใหม่ของซีซั่นนี้ casting ที่ดีที่สุดอาอีขอยกให้แกรมแม็กทาวิชผู้รับบทดิกสตราค่ะ แม้ว่ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยแทบไม่มีอะไรที่เหมือนกับดิกสตราในนิยายเลย แต่เขากลับถ่ายทอดความฉลาด ความเด็ดขาด และสัญชาตญาณของสายลับที่ไม่เคยไว้ใจใครออกมาได้ผ่านการแสดงด้วยสายตา และถ้าไม่ใช่เพราะการแสดงของเขา บทพูดยาวๆที่ต้องพูดคนเดียวต่อหน้านกฮูกเนี่ยอาจจะสะกดความสนใจของคนดูไม่อยู่ก็ได้ ส่วนอีกคนที่ไม่น้อยหน้าเลยก็คือนักแสดงรับเชิญอย่างคริสโตเฟอร์ฮิฟยูที่ถ่ายทอดอารมณ์อันซับซ้อนของนิเวเลนได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์แบบ ส่วนตำแหน่งจอมขโมยซีนของซีซั่นนี้ขอยกให้กับคริสฟูลตันผู้รับบทเป็นเรียนส์ค่ะ ส่วนนักแสดงบทเล็กบทน้อยที่ cast มาก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้ตัวละครหลัก ไม่ว่าจะเป็นคู่หูโคดิงเกอร์กับเฟน ที่ถ้าเรื่องราวในซีซั่นหน้าเป็นไปตามนิยายแล้วก็อาอีคงได้เสียน้ำตาให้กับพวกเขาแน่ๆ แล้วก็มีน้องยาเรผู้มีเครื่องมืออันใหญ่โตและทรงพลังที่ใสซื่อและเขินได้เป็นธรรมชาติมากๆ และถ้าเป็นไปตามนิยายน้องก็จะได้กลับมาอีกครั้งตอนเกิดสงครามแดนเหนือครั้งที่2 ส่วนนักแสดงรับเชิญอีกคนที่แวะมาปล่อยของอย่างอาโจอาอันโด ก็ไม่ทำให้ผิดหวังกับการแสดงเป็นแม่ชีเนเนเกะสุดเก๋าที่มีทั้งมุมน่ารักและสายตาที่อ่านคนได้ขาดตั้งแต่ครั้งแรกที่พบ ถ้าเธอมีฉากปะทะคารมกับพวกอัศวินแบบในนิยายแล้วก็คงสนุกน่าดูเลยล่ะค่ะ นักแสดงกลุ่มสุดท้ายที่อาอีชอบมากๆในซีซั่นนี้ก็คือเหล่าน้อนๆทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นน้องม้าที่แสดงเป็นเจ้าโรช เห็นน้องมาตลอด2ซีซั่นแล้วก็แอบใจหายเหมือนกันที่น้องต้องกลับดาวม้าไปก่อน แล้วก็ยังมีน้องฮูกที่มารับบทเป็นฟิลิปป้าตอนใช้เวทมนต์โพลีมอร์ฟิซึม คือน้องแสดงเหมือนรู้มุมกล้องจริงๆ โดยไม่ต้องใช้ CGI ช่วยเลยค่ะ สรุปรวมในทุกด้าน แม้ส่วนตัวจะขัดใจกับบทที่ขาดความสมเหตุสมผล และการดัดแปลงจนทำให้แก่นของตัวละครผิดเพี้ยนไปจากนิยายไกลลิบลิ่ว แต่คุณภาพของงานโปรดักชันกับความสามารถของนักแสดงนั้นดีพอที่จะทำให้ enjoy ไปจนจบซีซั่นได้ เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงช่วงตอบข้อสงสัยต่างๆจากเนื้อเรื่องใน season 2 กันบ้าง ซึ่งอาอีขอคัดมาตอบในประเด็นใหญ่ๆที่น่าสนใจก่อนแล้วกันนะคะ ประเด็นแรกที่เราจะมาหาคำตอบกันก็เป็นเรื่องของตัวร้ายประจำซีซั่นอย่างโวเลธเมียหรือที่ภาษาไทยเรียกว่าเทวีผู้เป็นอมตะ ที่หลายคนสงสัยว่าปีศาจตนนี้มีที่มาที่ไปยังไง และต้องการอะไรกันแน่ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าซีรีส์อธิบายเรื่องราวในอดีตและแรงจูงใจของโวเลธเมียไว้แบบไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ตอนนี้เราก็เลยต้องตีความเอาเองเท่าที่ซีรีส์ได้ให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะ สำหรับใครที่เล่นเกมมาแล้วอาจจะรู้สึกว่าโวเลธเมียนั้นให้ความรู้สึกคล้ายๆกับแก๊งสามแม่ครัวจากเกม The Witcher 3 ก็เป็นเพราะว่าพวกมันมีที่มาจากตำนานของบาบายากาเหมือนกันค่ะ ตามความเชื่อของชาวสลาฟ บาบายากาเป็นแม่มดแก่ชราที่อาศัยอยู่ในกระท่อมซึ่งมีขาสองข้างเหมือนขาไก่ แต่บางตำนานก็เป็นแม่มดสามพี่น้องค่ะ คำว่าบาบานั้นแปลว่าหญิงชรา ส่วนคำว่ายากาตามที่ปรากฏในภาษาต่างๆ มักแปลว่าแม่มด สิ่งชั่วร้าย ความโกรธ และความเจ็บปวด ซึ่งทีมเขียนบทก็หยิบเอาองค์ประกอบเหล่านี้มาสร้างเป็นตัวละครโวเลธเมียขึ้นมา ในช่วงแรกซีรีส์บอกเอาไว้ว่าโวเลธเมียร์เป็นปีศาจจากต่างมิติแบบที่เรียกว่า demon ซึ่งไม่สามารถฆ่าให้ตายหรือทำให้สลายไปได้เหมือนภูตผีหรือสัตว์ประหลาดอื่นๆ วิธีเดียวที่จะรับมือกับปีศาจพวกนี้จึงมีแค่การกักขังมันไว้ หรือไม่ก็ส่งกลับมิติเดิมไป โวเลธเมียร์หลุดเข้ามายังมหาทวีปตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ Conjunction of the Spheres ที่ทำให้มิติต่างๆเชื่อมต่อกัน จนกระทั่งประมาณ 300 ปีก่อน พวกวิเชอร์ยุคแรกก็กักขังมันไว้ในบ้านขาไก่ได้สำเร็จ แต่กว่าจะจับขังได้มันก็ใช้มีดโบราณฆ่าวิเชอร์ไปคนหนึ่งด้วย พวกวิเชอร์คนอื่นๆ จึงนำมีดที่ว่านี้กลับมาศึกษาและเก็บไว้ในปราสาทแคมอร์เฮน โวเลธเมียร์อยู่ในสภาพจำศีลจนกระทั่งซิรีใช้พลังสายเลือดเอลฟ์โบราณระหว่างที่เธอหลบหนีออกมาจากเมืองซินทรา มันจึงตื่นขึ้นและรู้ว่าพลังของซิรีมีความสัมพันธ์กับหินโมโนลิทที่เป็นเหมือนแม่กุญแจของประตูมิติซึ่งเปิดไปยังโลกอื่นได้ โวเลธเมียร์จึงล่อลวงเหยื่อที่สามารถพาซิรีมาให้มันได้ โดยการเข้าไปในความฝัน และใช้สิ่งที่คนผู้นั้นต้องการมากที่สุดเป็นเครื่องล่อใจให้ทำตามความต้องการของมัน ระหว่างนั้นก็กินความสิ้นหวังและความเกลียดชังของเหยื่อเป็นอาหาร จนมันแข็งแรงมากพอที่จะหนีออกไปจากบ้านขาไก่ได้ จริงๆ แล้วแผนเดิมของมันเนี่ยน่าจะเป็นแค่การยึดร่างซีรี แล้วใช้พลังของเธอเปิดประตูมิติเพื่อกลับบ้าน หรือเพื่อให้พวกสัตว์ประหลาดมาบุกมหาทวีปก็ตาม แต่บังเอิญซีรีดันมุ่งหน้ากลับไปที่แคมอร์เฮนพอดีโวเลธเมียร์ก็เลยได้โอกาสล้างแค้นพวกวิชเชอร์ที่กักขังมันไว้ด้วย แต่ความงงมันอยู่ที่ตอนสุดท้ายค่ะ เพราะหลังจากที่โวเลธเมียร์ออกจากร่างเยนนิเฟอร์ มันก็กลับคืนร่างไปเป็นหนึ่งในพวก Wild Hunt อันนี้ใครที่เล่นเกมหรืออ่านนิยายมาก่อนน่าจะปวดหัวตึบ เพราะพวก Wild Hunt ที่เรารู้จักมันไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นเอลฟ์เผ่าเอนเอลที่มีเลือดเนื้อและถูกฆ่าให้ตายได้ไม่ต่างจากเอลฟ์เอนเชดบนมหาทวีป ใครอยากทำความรู้จักกับพวก Wild Hunt ฉบับนิยายและเกม แอดนิกแห่ง Fans Faction Studio ทำคลิปอธิบายไว้ให้แล้วนะคะ ลิงก์อยู่ใน description ค่ะ ตามไปดูกันได้เลย ส่วน Wild Hunt ในเวอร์ชันซีรีส์ก็คงต้องรอเฉลยใน The Witcher Blood Origin อีกที ไหนๆก็พูดถึงพวก Wild Hunt แล้ว ก็คงต้องพูดถึงเรื่องชื่อที่ชวนสับสนของพวกมันบ้าง เพราะในซีรีส์เนี่ยซับไทยใช้คำว่าปีศาจมอฮอกไปหมดซะทุกครั้ง แต่ในเสียงต้นฉบับจะเรียกพวกมันอยู่ 2 ชื่อค่ะ ซึ่งก็คือ Wild Hunt และ The Wraiths of Morhawk หรือภูตแห่งมอฮอกเพราะคนบนมหาทวีปเชื่อกันว่าพวก Wild Hunt มาจากดินแดนแห่งความโกลาหลที่เรียกว่ามอฮอกทุกครั้งที่พวกมันปรากฏตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าแดงฉาน ก็จะนำความวิบัติและหายนะต่างๆ มาสู่ดินแดนที่พวกมันควบม้าผ่านไป สรุปแล้วมอฮอกเป็นชื่อของดินแดนต่างมิติที่เป็นที่อยู่ของพวก Wild Hunt ก็เลยเรียกพวกมันว่าภูตแห่งมอฮอกหรือปีศาจแห่งมอฮอกแต่ซับไทยแปลรวบไปนิดนึงก็เลยกลายเป็นปีศาจมอฮอกคนดูเลยไม่รู้ว่ามอฮอกเป็นชื่อสถานที่ และคิดว่าเป็นชื่อของปีศาจแทน จะว่าไปแล้วในนิยายเนี่ยพวก Wild Hunt ก็ยังมีฉายาอีกหลายอย่าง เช่น Phantom Riders หรือ The Red Riders ซึ่งมาจากชุดเกราะที่ดูเหมือนโครงกระดูกและผ้าคลุมไหล่สีแดงสด แต่พวก Wild Hunt จะเรียกตัวเองว่า The Argruadri ที่แปลว่าทหารม้าผ้าคลุมแดงค่ะ ส่วนคำถามต่อไปก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับโวเลธเมียร์แต่จะเป็นในประเด็นที่ว่าทำไมเยนนิเฟอร์สามารถอัญเชิญโวเลธเมียร์เข้ามาสิงร่างตัวเองได้ทั้งๆที่เธอสูญเสียพลังไปแล้วและในตอนสุดท้ายเธอได้พลังกลับคืนมาอย่างไง คำถามนี้ในซีรีส์ได้เฉลยเอาไว้ว่าเยนนิเฟอร์ได้พลังกลับคืนมาเพราะยอมสังเวยตัวเองเป็นภาชนะของโวเลธเมียร์แต่ไม่ได้อธิบายว่าพลังของเธอนั้นกลับคืนมาได้ยังไง เบาะแสอย่างแรกนั้นอยู่ใน episode ที่ 2 ในฉากที่เยนนิเฟอร์เข้าไปในกระท่อมของโวเลธเมียร์เป็นครั้งแรกแต่โวเลธเมียร์เห็นว่าความสิ้นหวังของเยนนิเฟอร์ยังไม่ถึงจุดที่จะยอมให้มันบงการได้ในตอนท้ายภาพจะตัดให้เราเห็นว่าเยนนิเฟอร์มีเลือดไหลจากแผลที่ข้อมือคล้ายกับสิ่งที่เธอทำใน episode สุดท้ายฉากนี้จึงเป็นการบอกใบ้ว่าถ้าเธอยอมสังเวยตัวเองให้เป็นภาชนะโวเลธเมียร์พลังของเธอก็จะกลับคืนมา แม้เราจะไม่รู้ว่ากลไกอะไรที่ทำให้เยนนิเฟอร์สามารถเชื่อมต่อกับพลัง Chaos ได้อีกครั้งแต่ซีรีส์ก็บอกเอาไว้ว่ามันไม่ได้เกิดจากพลังอำนาจของโวเลธเมียร์โดยตรงเพราะใน episode ที่ 5 โวเลธเมียร์เป็นคนพูดเองว่ามันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้คำอธิษฐานเป็นจริงมันแค่มาชี้นำให้คนผู้นั้นได้รับในสิ่งที่สมควรได้แสดงว่าตัวของโวเลธเมียร์เองไม่สามารถดลบันดาลคำขอให้กลายเป็นจริงได้แต่มันสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและอนาคตก็เลยรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนที่จะทำให้เหยื่อสิ้นหวังมากที่สุดและนำจุดอ่อนนี้มาล่อลวงเหยื่อของมันอีกที ใน episode ที่ 5 นี้ยังมีการพูดถึงเงื่อนไขอีกอย่างที่ทำให้เยนนิเฟอร์ได้พลังกลับมานั่นคือการลักพาตัวซิริไปยังซากเสาหินโมโนลิธใกล้ๆกำแพงเมืองซินทราดังนั้นเงื่อนไขทั้งหมดที่จะทำให้เยนนิเฟอร์ได้พลังกลับคืนมาก็คือ 1. โวเลธเมียร์จะต้องสิงร่างซิริและเปิดประตูมิติจากเศษหินโมโนลิธก่อนและ 2. เยนนิเฟอร์จะต้องสังเวยตัวเองเป็นภาชนะด้วยหากทำได้ตามเงื่อนไขทั้งสองอย่างเยนนิเฟอร์ก็จะได้พลังกลับคืนมาในตอนสุดท้ายเยนนิเฟอร์ก็พูดแค่ว่าเธอรู้สึกว่าพลังมันกลับมาตอนที่เธอสังเวยตัวเองเพื่อช่วยซิริแต่ก็นั่นแหละค่ะมันไม่ได้บอกว่ากลับคืนมาได้ยังไง ส่วนเรื่องที่เยนนิเฟอร์สามารถอัญเชิญโวเลธเมียร์เข้ามาสิงร่างตัวเองได้ทั้งที่ตอนนั้นพลังเวทมนต์ของเธอก็ยังไม่กลับคืนมาอันนี้ส่วนตัวคิดว่าเยนนิเฟอร์ไม่ได้ใช้เวทมนต์จากพลัง Chaos แต่เป็นการทำพิธีเซ่นสังเวยโดยการกรีดเลือดและท่องคาถาเฉยๆซึ่งพิธีกรรมนี้คนทั่วๆไปที่ไม่มีพลังเวทก็สามารถทำได้และมันยังไปลงล็อกกับคำพูดของโวเลธเมียร์ใน episode ที่ 2 ที่บอกว่าเจ้าจะอ้อนวอนให้ข้ารับมันไปจากเจ้าและข้าจะยอมรับมันสิ่งที่เยนนิเฟอร์อ้อนวอนให้โวเลธเมียร์มารับไปก็คือร่างกายและวิญญาณของเธอเพื่อใช้เป็นภาชนะและในจังหวะเดียวกันนั้นเองซิริก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เธอเห็นทั้งหมดเป็นแค่ภาพลวงตาโวเลธเมียร์จึงไม่สามารถควบคุมซิริได้อีกต่อไปพลังความโกรธเกลียดและความสิ้นหวังก็ไม่มีให้กินแล้วมันก็เลยต้องยอมออกไปสิงร่างของเยนนิเฟอร์แทน และสำหรับใครที่อยากทบทวนเนื้อเรื่องในซีซั่น 2 แบบละเอียด อาอีจะทำบทสรุปในแต่ละตอน พร้อมกับสรุปพล็อตเรื่องที่แตกต่างไปจากนิยาย และ Easter egg ของแต่ละตอนเอาไว้ให้อ่านในบล็อก thewitcherverse.blogspot.com นะคะ ถ้าใครยังมีคำถามอื่นๆที่ยังคาใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง หรือเบื้องหลังการถ่ายทำก็ถามมาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ หรือจะไปพูดคุยกันต่อที่ Facebook Fanpage อาอีจับจอยก็ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ
What do you call a witcher with no brains?
Lambert.